สุดสวยสุดใสไปนะคะ ก็มีคนถามมาเยอะเรื่องของ meso golden toxin นะคะ ที่ทำให้หน้าสวยใส
ค่ะ
วันนี้ก็มาให้ชมสดๆอีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะมาทำการเปลี่ยนหนังหน้าอ้าวไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวใช้คำนี้แล้วโดน <laughs> คือ จับสิคะเช็ดยาฆ่าเชื้อแล้วนะคะ
อืมขอโทษค่ะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเช็ดยาฆ่าเชื้อใหม่นิดนึงนะคะ ขอนี่พี่เทนนะคะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะเห็นว่าจะมีในเรื่องของรูขุมขนนิดหน่อยนะคะ แต่อาจจะต้อง ตาดีๆนิดนึง เพราะว่าถ้าดูจากกล้องนี้แล้วแบบว่า เนียนมากสวยมากและวีมากแล้ว
ค่ะแต่ว่าหน้าคือจะมีริ้วรอยเล็กๆอืม
อ่านิดนึงค่ะ คือเห็นสวยๆอย่างนี้ แต่ว่าอายุเนี่ยก็ไม่บอกเหมือนกันนะคะ
บอกได้ค่ะตอนนี้สามสิบห้าแล้วค่ะ อยากให้แบบ ความสวยมา แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้องลดไปเพราะอายุ
ใช่ใช่ใช่
อ่า ต่อต้านแรงโน้มถ่วงกันนิดนึง เดี๋ยวหมอขอ
อยากให้อายุแซงความสวย
เช็ดหน้าอีกรอบนึงนะคะ
อืมโอเคค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้คือเราป้ายยาชาทั่วหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ การฉีดตัว meso golden toxin เนี่ย เราจะฉีดเข้าไปในชั้นใต้ผิวหนังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราใช้วิธีป้ายยาชาแล้วความเจ็บก็จะไม่เยอะมากนะคะ ฉีดไปเมาไปก็ได้นะคะ
กลัวค่ะ กลัวเข็มมาก
กลัวไม่โดนหรือเปล่าคะ คือปกติเนี่ย จะไม่ได้ห่างหายกันไปนานนะคะ แต่ช่วงนี้ หายกันไป สักระยะแล้ว เพิ่งจะกลับมาจัดการได้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วอย่างเงี้ยคือ สักประมาณกี่วันถึงเห็นผลนะคะคุณหมอ
แล้วแต่คนค่ะ อย่างพี่เอ๋เนี่ย พี่เอ๋แกบอกว่าวันเดียวแกเห็นแล้วค่ะ
ว้าว
แต่โดยทั่วไปเนี่ยก็อยู่ประมาณ สองสาม วันนะคะ
อืม
อ่า เวลาฉีดเนี่ยมันจะเป็นตุ่มเล็กๆ เหมือนตุ่มยุงยุงกัดนิดนึงอะค่ะ แล้วก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมงมันก็จะหายไป
อืมเราต้องหลังจากที่เราทำแล้วเราต้องประคบเย็นหรืออะไรไหมคะ
อืม ไม่ต้องเลยค่ะ
อืม
ทำแล้วก็แต่งหน้ากบได้เลย
ว้าว
อืม สามารถที่จะทาป้งทาแป้งอะไรได้ปกติ
ค่ะ
รอยเข็มมันจะเป็นเข็มเล็กนิดเดียวนะคะ เพราะว่าเข็มนี้เป็นเข็มขนาดเล็ก
แล้ว แล้วความถี่ของการที่เราจะจะหน้าใสอะฉันอยากให้แบบหน้าใสไปตลอดอ่ะ
ค่ะ คือแนะนำสักประมาณสามเดือนครั้งก็พอนะคะ ไม่ต้องถี่มาก
อ๋อเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยฉีดเมโสหน้าใสนะคะคือแบบเล่นแบบสองอาทิตย์ครั้งอย่างเงี้ยคือมันแบบโอ้โหไม่ไหวอะค่ะ
อืม ใช่ ใช่ มันก็จะเจ็บไปนิดนึงนะ
อืม
มันก็จะต้องมาหาหมอบ่อยไปนิดนึง
อืม
อืม ถ้าอย่างนี้ก็สำหรับคนที่แบบ ไม่ค่อยมีเวลาสามเดือนครั้งเราเจอกันทีอะไรเงี้ย
อื ม อันนี้ก็เป็นสูตรพิเศษของทางคลินิกเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ตัวเด่นๆเลยก็คือตัวนาโบตะนะคะ แล้วก็ผสม
อื ม
อย่างอื่นอีกนิดหน่อย
ใช่เพราะมันเป็น golden toxin เนาะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอคะ มีคำถามเข้ามาอยากฉีดค่ะ เท่าไหร่คะ
อ๋อ ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ครั้งละ สามพัน บาทค่ะ อยู่ได้สามเดือนนะคะ อืม
อืมจากราคาเดิมห้าพันใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ครั้งละห้าพัน
คุ้มค่ามากเลยค่ะครั้งละสามพันสามเดือนครั้งโอ้โหสุดยอด
อืม อ่า ที่นี่เป็นราคามิตรภาพนะคะ ตอนนี้จะต้องเปิดเป็นคอร์สแล้วค่ะ เพราะว่าหมอลูกค้าบอกว่าพี่ๆบอก โอ๊ยทำแล้วติดใจแทบทุกคน
อืม
ขอมาซ้ำ ขอลงเป็นคอร์สแล้วหมอแถมให้หน่อย โอเค โอเค ได้ได้
อืม ถ้าตาลเนี่ยตัวตาลเนี่ยหน้าหน้าจากการถ่ายรูปหรือในในวิดีโอเนี่ยมันจะดูแล้วแบบเหมือนกับไม่มีปัญหาแต่จริงๆแล้วจะมีปัญหามากเวลาแต่งหน้านะคะแป้งไม่ค่อยติดหน้า
อืม เดี๋ยวน้องตาลลองดูเลย
อืม แล้วเป็นคนที่รูขุมขนกว้างมากในช่วงบริเวณทีโซน
อืม
ก็เลยแบบต้องลองอ่ะ
ต้องลองค่ะ ต้องลอง คือ มันพวกนี้มันต้องลองเองอะ คือบางทีเวลาบอกหรือว่าให้ดูรูป before after อะ มัน
อืม
มันเป็นรายละเอียดนะเนาะ
ใช่ ต้องชัดเจนค่ะแบบนี้เลยคือสด
สดค่ะสดของแท้ค่ะ วันนี้เจ๊เอ๋โดดนะ
ๆอืม
ไม่ยอมมาเม้ามอยหอยสังกับเรา
แล้วถ้าอย่างนี้อาหลังทำไปเนี่ยคือสามารถทำเลเซอร์เลเซอร์อะไรได้ไหมคะ
ถ้าเป็นเลเซอร์ขออย่างน้อยสักสองอาทิตย์อะค่ะ
อ
สองสามอาทิตย์เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวทำให้สารพวกนี้มันเสีย
ื ม อ
เสียดายขืองคือถามว่าอันตรายไหมไม่อันตรายแต่ว่าเดี๋ยวมันจะหมดฤทธิ์เร็ว
ม ค่ะ
อืม พวกนวดหน้าอะไรอย่างนี้ก็ให้หยุดไว้ก่อนนะคะอืม
อืม สาวนุ่งสาวหน้าห้ามเนาะ
ใช่ หยุดไว้ก่อนนิดนึง จริงๆนี่หมอก็อยากจะฉีดหน้าตัวเองนะคะ ปกติก็จะต้องให้หมอบอสหรือว่าพี่พยาบาลนะคะ ฉีดให้
อืม
นี่ยุ่งจนไม่ได้ฉีดมาหลายเพลานะคะ หน้าสดก็จะดูเหี่ยวๆนิดนึง <laughs> เนื่องจากฟอร์มาลินหมดฤทธิ์นะ
อยากหัวเราะมากค่ะแต่ว่ามันติดยาชา แล้วที่ตันที่เนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยที่ตันถามคุณหมอมาเรื่องตัวเนี้ย meso golden toxin เพราะว่าปกติตันจะเป็นคนที่ไม่แต่งหน้านะคะชอบเปลือยหน้าสดมาก
อืม อืม
และกล้าพูดเลยว่า เด็กยี่สิบกว่ายังอาย
แน่แน่แน่ <laughs> จริงๆอ่ะจริงๆ นี่ confirm แล้วก็หน้าแบบว่า V shape มาก
อืม
ปุดๆค่ะ ปกติจมูกป้ายยาชาอยู่ใช่ไหมคะ ปกติแถวจมูกก็จะเจ็บนิดนึงนะคะ ไหวไหมคะ
จะบอกว่าคือเจ็บแค่ไหนก็คือมันมันเจ็บเจ็บทนได้
อือฮึ
นะคะไม่เจ็บมากนะคะ
ถ้าแถวจมูกจะเจ็บอยู่นะตาล
แต่ไม่เจ็บอะ
กินกันไปแล้วนะ
แต่เป็นพวกซาดิสนะคะจริงๆตอนแรกบอกหมอว่าไม่ต้องป้ายยาชาหมอบอกว่าอย่า
คือมันร้อยกว่าจุดอะค่ะ เราฉีดกันแบบว่าไม่นับอะค่ะ
ที่นี่ราคามิตรภาพนะคะให้เยอะค่ะ ถูกใจแถมอีกต่างหาก โอ้ my god
อย่าชมหมอนะคะ ถ้าชมหมอเมื่อไหร่จะได้ของเนี่ย
ใจอ่อนค่ะสุด
ไม่ใช่จริงๆแล้วบ้ายอง
ๆอยากให้มาลองด้วยตัวเองนะคะไม่ดีไม่เก๋ไม่เลิศจริงลงตาไม่แนะนำนะคะ
เดี๋ยวน้องตาลบอกว่าเดี๋ยวจะมาโชว์หนังหน้าหลังฉีด
ใช่
เดี๋ยวถ่ายรูปมาโชว์
ใช่ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูเลยเพราะตาลถ่ายรูปหน้าสดลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสักประมาณสักสองสามวันเดี๋ยวดูก่อนถ้าเร็วกว่านั้นก็ลงเลยจัดให้ดูเลยรับรองชัดเจน no app no make up
พรุ่งนี้พรุ่งนี้หมอมั่นใจ
อืม
แต่เดี๋ยวให้ให้น้องตาลไปดูก่อน
อือหือ
อืม หลังฉีดเป็นตุ่มๆอยู่เหมือนยุงกัดเนี่ยอยู่ประมาณสักสองชั่วโมงนะคะไม่นาน
ค่ะ
อืม
มีคำถามเข้ามาค่ะ เท่าไหร่คะ
ค่ะ
ฉีดกี่หนคะ
ฉีดครั้งเดียวเห็นผลนะคะฉีดครั้งเดียวเห็นผลเลยฉีดราคาเนี่ยตอนนี้โปรโมชั่นเลยนะคะอยู่ที่ครั้งละ สามพัน บาทนะคะ
จากราคาห้าพันค่ะ
จากราคา ห้าพัน ใช่
ฉีดแค่สามเดือนครั้ง
ใช่แล้วแต่ครั้งเดียวเห็นผลค่ะ
อือหือ ก็คือสามเดือนครั้งก็คือแบบสามเดือนครั้งก็สามเดือนครั้งเพื่อให้แบบสวยเหนือกาลเวลาตลอดไปหลายๆเดือน
อะไรอย่างนั้น
ไปเป็นปีๆเลย
ให้ผิวมันใสๆออร่าออร่าแบบว่ามันจะดูผิวเงาๆนิดนึงอะค่ะตาล
อืม
อืมที่แบบเกาหลีเขาชอบฮิตๆกันใช่ไหม
อือหือ
อืม เวลาหลังฉีดใหม่ๆเนี่ยคนจะทักว่าแบบ เนี่ยจะต้องแบบว่าเป็นคนคิดดีพูดดีแน่ๆเลยเพราะว่าหน้าดูแบบว่า
อืมเปล่งปลั่งมีออร่าโอ้
ใช่
get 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 get
แล้วก็เน้นบริเวณที่รูขุมขนใหญ่หรือว่ามีแผลเป็นหรือว่ามีรอยดงรอยดำนะคะ มันก็จะไปโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ